สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท คอมบิเนชั่นกรุ๊ป นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอสตึกนั่นเองเป็นแพของนายกอบต.อำเภอสตึกนะครับมีทั้งหมดวันนี้เรามาฉีดทั้งหมด3แพนะครับ วันนี้ทุ่นสูบน้ำที่เราจะมาทำนะครับมีทั้งหมด3ทุ่นนั่นเองนะครับ3ทุ่นทุ่นหนึ่งจะมีทั้งหมด2โป๊ะนะครับ ตัว2ตัวจะเป็น2ตัวเพื่อประคองปั๊มสูบน้ำตรงกลางเพื่อสูบน้ำเข้ากับพื้นที่นาข้าวแล้วก็พื้นที่ที่ไม่มีน้ำให้กับชาวบ้านนั่นเองครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับที่ท่านนายกเรียกเรามาทำก็เพราะว่าแพเกิดการเอียงมีน้ำเข้าแล้วก็รั่วซึมนั่นเองครับเราได้ทำการอุด รอยรั่วซึมแล้วก็ทำความสะอาดทุ่นเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่แพแรก แพที่ตรงนี้จะมีทั้งหมด3แพนะครับ3แพจะอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆนั่นเองตามอำเภอต่างๆตามจุดต่างๆนั่นเองเดี๋ยวเราจะเก็บแพนี้แล้วไปแพที่2แล้วก็แพที่3ในเขตบุรีรัมย์นะครับทั้งหมด3แพของวันนี้ครับแต่วันนี้เราจะเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามดูกันครับ เบื้องต้นนะครับเราฉีดโฟมนะครับ เราจะต้องเคลือบพื้นผิวก่อน แล้วก็ฉีดโฟมเข้าไปให้เต็มพอเต็มแล้วเราจะปาดเก็บพื้นผิวข้างบนนะครับแล้วปิดฝาให้เรียบร้อยแล้วทำความสะอาดให้เรียบร้อยนั่นเองเราจะต้อง ฉีดโฟมเข้าไปใต้พื้นผิวแล้วก็อุดรอยรั่วก่อนครับเพื่อให้ไม่มีน้ำซึมเข้าแล้วเวลาฉีดเสร็จแล้ว การใช้งานก็จะอยู่ได้นานขึ้นใช้งานได้ยาวนานขึ้นเพราะว่าเวลารั่วซึมก็จะติดโฟมน้ำก็จะไม่เข้ามานั่นเองครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนในการฉีดเสร็จหรือเก็บงานของเราก็คือเวลาฉีดเสร็จ โฟมจะทะลักออกมาจากฝาท่อนั่นเองครับฝาทุ่นนั่นเองครับเราก็จะให้พนักงานนะครับยืนกดไว้หรือว่าเหยียบไว้นั่นเองเพื่อไม่ให้โฟมนั้นครับกระจายแล้วเลอะพื้นที่พอเลอะพื้นที่เสร็จพอกระจายเสร็จเราต้องมาเก็บงานมันจะยากลำบากกว่านั้นครับ เราเปิดฝาแล้วก็ผ่าใช้เลื่อยผ่าให้เก็บ เรียบร้อยให้พื้นมันเรียบร้อยกับเสมอกับฝานะครับทำให้งานออกมาดูเรียบร้อยนั่นเองครับ
มีปัญหาเรื่องทุ่นครับเพราะว่ากลัวทุ่นมันรั่วเราก็ต้องมาฉีดเราก็เลยของงบประมาณทางอบต.มาฉีดโฟมไว้ป้องกันมันรั่วป้องกันมันจม ถ้ามันรั่วไปแล้วมันจมมันจะเสียหายเยอะยังไม่จมมันไม่จมครับมันกำลังเริ่มซึม เราป้องกันไว้ก่อนนะครับจากแพมันเอียงแพมันเอียงแล้วเปิดดูฝามันก็จะมีน้ำเปียกอยู่ในแพนะครับ
คือถ้าใช้นานๆเข้าแพมันจะรั่วครับผมแพจะรั่ว แล้วมันจม มันก็จมไปครั้งหนึ่งแล้วครับผมคือถ้าแพมันรั่วน้ำมันเข้ามันก็จะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งครับผม ถ้าเข้าด้านที่มันรั่วปุ๊บ แพมันก็จะเอียงครับผม เราก็รู้
ทุ่นอนาคตมันจะผุพัง ถ้ามันรั่วแล้วก็แพเราก็จะจมไปเลย ทำให้เครื่องระบบมอเตอร์ไหม้หมดพังหมด เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจมผุพังตอนไหน เครื่องนี้เราเป็นผู้ดูแลกระจาย น้ำให้เกษตรกรทำนาครับ
จะได้ทำไอ้สูบน้ำให้เกษตรกรเขาทำนาปีนาปังครับผมเวลาถ้านาปีมันแล้งก็จะสูบน้ำให้เกษตรกรเขา ถ้านาปังก็จะสูบน้ำให้ทำนาปังครับผมจะเป็นมากใช่ครับผม
ก็ปีที่แล้วก็มาฉีดที่นี่2เครื่องครับ สองทุ่นที่บ้านท่าม่วง ปีนี้มาสามเครื่อง search หาทางเน็ตครับพัสดุเขาเป็นคน search หา พัสดุของอบต.นะครับ
ปีกายเคยแพของบ้านท่าม่วงเคยทำ สองแพก็ทำมาแล้วก็เลย ต่อกันมาเลยครับผม คือนายกเขาติดต่อมาแต่ปีกายแล้วครับ
ก็ดีครับเพราะดูจากผลงานปีที่แล้วมันก็โอเคครับเราก็เลยติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งไว้ใจครับไว้ใจทางบริษัทก็โอเคครับทำงานก็ดีครับ กันเองดีต่อไปมันจะไม่มีการจมเครื่องสูบแพจะไม่มีการรั่วและไม่มีการจมอีก
ก็ เพิ่งเจอนี่แหละว่าทำไม คุยกันกับ นายช่างอบต.ว่าคุยกันแป๊บเดียวเองเห็นว่าบริษัทเดินทางมาแล้ว ทำไมรวดเร็ว <laughs> ก็ดีเหมือนกันน้ำหลากมาแล้วก็อันเป็นห่วงแพจะจมด้วยเพราะว่าแพมีรอยซึมอยู่รอยรั่วอยู่นิดนึง
ดีครับผมดีพูด คือทำงานดี บริการดีทุกอย่างครับผมที่เห็นคือปรึกษาคุยกันได้ครับผม การทำงานดีคล่องแคล่วทุกคนครับผมที่ทำมาครับผมรู้สึกว่าแต่ก่อนยังไม่ได้ฉีดโฟมไอ้แพมันจะรู้สึกว่าจะจมลงลึกนิดหน่อยแต่พอฉีดโฟมเข้าไปแล้วปุ๊บแพมันจะลอยขึ้นสูงขึ้นเยอะเลยมองที่เห็นนะ ดีมากเลยครับผม
ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามดูผลงานของเราของ Combination Group นะครับแล้วท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าหารายละเอียดข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำหรือราคานะครับติดต่อช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะ Facebook Line Google TikTok YouTube นะครับเรายินดีให้บริการและให้คำแนะนำทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ